อันเขาเจ้าเอื้อนหยังแนวนี่
ไข่มดแดงแม่เป้ง
ไข่มดแดงน้อย <laughs> แม่เป่งก็มีบักเมาก็มี ขายจานเท่าไหร่ครับบักเมา
สิบบาท
สิบบาท
เออเอาสิบบาทก็
ซื้อซื้อซื้อไว้
แม่น เอาจักจาน
เอาจานหนึ่งพอครับ มันสิไปได้บ่ฮอดไกลเด้ มันกินหลาย บ่พอสิบ่พอสิได้ตำสิกินนำทางบ่จ๊ะ สมบ่
สมอยู่ได้
บ่มักสมๆนะ
สมอยู่ได้
หากับปูหน่อยไปตำใส่ก่อนบัดนี้ <laughs> เนาะโอ้ยได้แนวแซ่บละ บ่อื้อแต่แนวขาย มาทางนี้เห็นเพิ่นขายบักสังอะนะ โอ้ยครับบักสังใส่ตำบักหุ่งใส่ต้มใส่ต้มก็ได้ครับใส่ต้มก็ได้ใส่ ตำบักหุ่งตำบักทั่วครับทั้งพี่นะ ปลาแห้ง สุดยอดอาหารตามฤดูกาลอำเภอตะการพืชผลครับศูนย์รวม ตลาดเช้าวันพุธ กล้วยตานี่วะบ่แม่น บักเมาสิบบาท
สิบบาท
ครับ
เอาไปตำ
เอาไปตำใส่กับปูน้อย <laughs> คือบ่แม่กับปูดองเนาะอืม
ปูดอง
คักเนี่ยได้ครับเนี่ย ปลาทั้งนี้บักข้อบัดนี้
แล้วก็ถุงละสิบบาทจ้า
มักข้อหน่อไม้เฮ็ดอิหยังบุ เห็ดผอก็มี เห็ดผอก็มีเห็ดไข่ก็มี เห็ดผอหยัง
เฮ็ดพ่อหนัง มอเฒ่าเด้นั่น ยังอ่อนๆอยู่นั่น
เห็ดผอหนัง
แม่
บ่ทันซ้ำผู้ขาย
แม่น
ยังหนุ่มๆอยู่
ยังนมๆบ่เฒ่าปานใด
บ่เฒ่าปานใด
ทางไรดำแล้ว
<laughs> เฮ้ยสร้างว่าแม่ก็ได้ เอาเราได้แต่กระเตียนทอดมาขายพร้อมขายเท่าไหร่นี่
กองละเช้าสามกองห้าสิบ
กองละเศร้า
กองละเช้าสามกองนี่ห้าสิบเอาเบิดเนาะ
เอาเอาเบิดเอาเบิด
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
เอาเบิด แลกเงินนำ
จ้าห้วย
เสียไปย้ายน้ำตลาดนี่แหละ
ก็สิมีเงินทอด
อัน
คนนั่นสิคนกับคนอุจุ
ให้ถามเราคักๆมันกินดิบก็ได้กินสุกก็ได้บ่นี่ข้อยกินบ่เป็น
มัน
ข้อยข้อยอยากซื้อซอยเจ้าข้อยกินบ่เป็นเดี๋ยวขายถุงเท่าใดนี่
ถุงละเช้าบาท
เอาข้อยจะไปลองเบิ่ง
อืมเอาไปลองเบิ่งเจ้าก็ไปอันเราสิบอกวิธี เอาไปเฮ็ดอันแล้วก็เขาเอิ้นเอาไปเฮ็ดของหวานก็ได้
คันเอาไปแกงไหนวะ
ได้คือกัน
บ่
แกง
แกงเฮ็ดธรรมดา
เป็นก็ได้หรือหรือเขาจะไปเฮ็ดแบบ
อัน
ไปก้อยแล้วสีก็แซ่บคือกัน
เดี๋ยวไปเอาเงินน้ำแม่แล้วก่อนเด้อ บ่ให้ไผตัวดอกสิลองเบิ่ง
เออแม่ลองไปลองเบิ่งแล้วจะจิตใจ
บ่
ภาษาบ้านเฮาผู้เฒ่าเขาเอิ้นว่าเป็นยาเย็น
ยังเยกจักบาทละนี่
เขาเอิ้นว่ายาเย็น
เอา เอาซ่าวเอาซ่าวเอาซ่าวใส่กันนี่แม่เอา ไอ้บอกเราให้ซิม อืม ใช่หรอบ่
เอาไปย่ำไปย่ำเม็ดมะม่วง ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอไว้
ข้าวเมาแซ่บทั้งพี่ครับอำเภอตะการนี่เพิ่นจะขึ้นชื่อเรื่องของข้าวเมาครับข้าวเมาแซ่บอำเภอตะการ ขึ้นชื่อลือนามดังไกลทั่วโลก
ใช่แล้วข้าวเม่าน้ำนมนะ
อย่างคือว่าข้าวเมาน้ำนม
เขาอ่อน
โอ้ข้าวอ่อนน้ำนมข้าวน่ะบ่อืม สัมพอมันแซ่บเนาะ
อืม
เห็ดตาโลครับ
เห็นแต่เพิ่นไปออกทางคน
ออกซ่องเก้าสีพุ่นแล้วบาท บัวก็มี
บัวก็มีค่ะสิบบาทจ้า
หลายแหน่ก็สิเป็นหน่อไม้มีทุกบ้าน
กบจ้า
แนวใดกับปูกบของแปลกอีกแล้วบัดนี้ มันเป็นแนวใดแม่
กระปูมีกบมีกระ
โอ้กบกับกระปูว่ามันกระปูกบ ขายเท่าใด
หอยจ้ามันกระปูนั่นยี่สิบห้าอันนี้หกสิบค่ะ
เศร้าหา
ไม่ใช่
เท่าไหร่ก่อน
ยี่สิบห้า
โอ้ยี่สิบห้า มันคนละอย่างกับเศร้าหาตัวนี้ เอายี่สิบห้ากับยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเนาะล่ะเนาะหนูเอาบ่
เอากระปูครับ
เออ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
แม่ขายบ่แพงหุ่นเงินเฮีย
จะมันหลายเงินก็ได้
โอ้ยให้หลายแน่ล่ะเอ้ยให้มาหาแม่เนี่ย
ผมจะซื้อแล้วเสาหาแล้วบ่ขายแล้วขายยี่สิบห้า
แม่ขายยี่สิบห้า
กระปู
เจ้าหาบ่ขาย
เศร้าหาบาทกระปูหน้าไว้แม่
แม่แม่ปูหน้าได้
ทางบ้านผมมันบ่มีละไดมันอึดละได
อืดอืดเด้อ
อืดอีหลี แต่ว่าทางนี้เพิ่นคือหลายแต่เฮ็ดตาโลนี่ไหม
ไปเปลี่ยนสองสิบแน่แม่สองห้าก็ได้เด้อสอง
เฮ็ดตาโลครับมักเมาเรา
เพราะว่า เอาแม่อะ
ใหม่ๆสดๆจะสิเป็นบักหอยยังไตงมๆอยู่
หอยกับไตงุ่มงุ่มเลย
ปลาตอง
บ่ค่ะหอยน้องสาค่ะเลี้ยงหอยบ่เป็น เลี้ยงบ่เป็นหรอกค่ะบ่มีเลี้ยงค่ะแต่
นึกว่าตัวใหญ่
บ่หอยเลี้ยงบ่เป็นแนวนี้
บ่แม่นบักหอยเลี้ยงแต่ว่าเป็นบักหอยงุ่ม
เขาเลี้ยง
เออ
หาของธรรมชาติยากนะ
ครับ อีพ่อได้ยังแล้วเมื่อกิน
จังว่าเขาเคยไอ้เลาะ
เขาก็มาบ่
จังว่าไอ้
ครับ
ไปแล้วกับเอาละไป
เอาละครับแม่
เอาแล้ว
ของเขามาเนี่ย
เมามาแล้วก็เขา
บักเมาค่ะสิบบาท
ผมเห็นเรานั่งนับอยู่นี่ ให้เบิ่งน้ำเนี่ยเด้อ
เบิ่งซื้อไปไหน
ยายในโรงว่ามันนั่น
จ้าจ้า
เบิ่งซื้อบ่ได้ซื้อซอยข่อยนำ เจ้าขายแนวใด
ราคาเบิ่งดิ
เจ้าขายแนวใด
ร้อยร้อยห้าสิบบาทร้อยโตจ้ะ
ร้อยต่อร้อยห้าสิบ ช่วงนี้ที่โปมยังเป็นราคาในจังหน่อย เดือกตัวละบาทกลัวๆครับ มันตัวใหญ่บ่ ก็กวนแล้วกันให้เราหลง อ๋อที่ออกมาอีกแล้วปุ่น เว้ยเต็มกระสอบ เลือกออกมีแต่ใบตอง ให้เคลียร์บางเนี่ยเออติโท ผมเคยถามเราอยู่แล้วว่าใส่ใบตองนี่บ่แม่นว่าใส่ให้มันกินนะครับใส่เพื่อว่าบ่ให้มันกัดกันซื่อๆดอกแม่นอยู่บ่ แม่น มันกัดกันหลายครับ อ๋อติโท สุดยอดครับมื้อนี้ราคาก็ดีในจังหน่อยครับร้อยต่อ ร้อยห้าสิบบาท บักพริกเราเผ็ดอยู่บ่นี่
จังมาหาของพริกเด็ดอยู่ ซิมได้จ้า ซิมแม่
ซิมจังนี้เราใส่ถุงยางดีล่ะ <laughs> บรรยากาศมันนี้คือคือรื่นครับคนกะหลายอากาศดี อากาศแจ่มใส ทุเรียนโลละแปดสิบบาทหมอนทองโลละร้อยปะ เข่าท่าแท้
ถ้าเอาเอาของนี่มาเจอสี่สีครับ
พอแล้วซื้อหน่อไม้มาแกง หน่อไม้อีหยัง
เอออันนี้เพิ่น
ไม่สั่งไผ่
สี่สิบจะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหรอก
อุ้ยได้บักหลายได้พอนะ
เออนั่นล่ะจังว่าไอ้
สี่สิบบาท
แบบมันเหี่ยวๆนี่มันเริ่มเป็นบ้อง
ครับ
เนื้อเนื้อมันสิเริ่มน้อย
อ๋อ
ไอ้แบบตันแนวมันสิตัน
ปวด ผู้ชำนาญการ
เออนั่นล่ะ
<laughs>
นั่นตัน
โอ้ข้าวเมาแซ่บเมืองตะการนี่หลายครับ ข้าวเมาแซ่บข้าวเมาน้ำนุ่มนะ ให้ซีมอีกล่ะ ซีมมันสิบ่ได้ซื้อบ่
จ้าซื้อ
<laughs>
ถือใจก็ซื้อเด้นี่เพื่องนั่น
ว่าจะซีมบักหน่อยหนึ่ง
มือนี่ล่ะเจ้านี่
อืม
ม่วงแห้งแสบเฮ็ดเอง
ข้าวเมาแซ่บไปหลีห่อเท่าไหร่แม่
ห่อละเศร้าสามห่อห้าสิบนี่ครึ่งโลเจ็ดสิบ
เอาห่อหนึ่ง
จ้า
เอาไปซิมเอาไปซิม ซิมมันละแซ่บอยู่ มันมันมันนุ่มเนาะ
แม่นุ่มเพราะว่าฮาตามี
บ่เขาก็มาขายมื้อนี้บ่โอ้ผมเป็นเดี๋ยวซิมมื้อแรกคนออกมาเลย
ห้าสิบ
เอาไปซิมห่อเดียวพอมันจะกินว่าเบิด แม่คอยได้กอยมาขายเหรอ
ที่เพชรก้อยเนาะ
บ่ ไปก็เฮ็ดกอยขาย
ร้อยห้าสิบจ้า
จิปมร้อยต่อร้อยห้าสิบบาทครับมื้อนี้ ต่อแมงแคง เจ้าขายเท่าใดนี่
อิหยังละก้อยบ่โลละหกสิบ
โลละหกสิบ กอยครับ มันกินบ่ทันได้เดี๋ยวมันต้องเป็นหนึ่งซะก่อนครับเอาเป็นหนึ่งซะก่อน อ๋อแสบข้าวเมาแล้วเด้อบัด หลายคักแนวกินอาหารธรรมศาสตร์ ผักกระแยง บักแตงบักพร้าวโอ้มีวัสดุแนวครับ สีสันบรรยากาศตลาดย่ำเสาอำเภอตะการพืชผลครับ ทุกเสาร์วันพุธครับมาหารอเบิง หลายหลีแนวขายของขายหลายของขายถือราคาชาวบ้านครับ เขาก็มาใหม่ๆสาลายอีสานเท่าครับเสือไปลาบ แถมผู้ซื้อไข่พร้อมบ่ ซื้อข้าวโพดซอยเรา นอเมื่อตลาดผมก็เห็นเจ้ามานี่แหละ ควรผู้ถือผมมีผู้ถือมานำเด้วันนี้ มีคนถือมีคนจ่ายเงินพร้อมเด้วันนี้ บ่ธรรมดาเด้วันนี้ เอ็นนะบ่
นี่ว่าสิทอด
อันนี้ก็เอ็นบ่
ค่ะเอ็นนี่กัน
เพิ่นก็มีจานให้ว่างอยู่ห้องก็ว่างนั่น อันลาดเลยก็ได้นะครับแม่ ครับลาดเลยก็ได้เดี๋ยวผมกินเลย ลูกชิ้นน่ะลูกชิ้นนึ่ง เบิ่งน้ำจิ้มเล่าบนทั้งหน้าบนผมเขาทั้งหลังครับเนี่ย ปกติแม่ก็ขายอยู่นี่บ่
เออแม่ขายอยู่หน้าตลาดเหรอ
หน้าตลาด
โอ้บ่แม่นหน้าหน้าโรงพยาบาลข้างเขาเด้อ หลงเนี่ย ข้างเขาโรงพยาบาลมันหลายคัน
อ๋อ
จอดเรียงกัน นี่เอาผัก